ทุกคนคือคนไม่ดีตอนเนี้ยเพราะทุกคนต้องโกหกกันและทุกคนต้องแบบไอ้นี่กันไง
พี่ภูมิได้พี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่าพี่ภูมิได้พี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่า พี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่า
อ่ะพี่โจ ตัดสินนัดหรือวริศ
เขาจะพูดเยอะ
นัทหรือวลิศแน่นอนอยู่แล้ว
ที่ผมบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนชั่ว
ใช่ผมเป็นคนชั่ว
เจ้าผมเจ้าผมเจ้าผมทุกคนเจ้าผมอยู่นี่เลย
กูก็ไม่ใช่หมาป่า
อ่ะพี่โจ ตัดสินนัดหรือวริศ
นัทหรือวลิศแน่นอนอยู่แล้ว
ชาวบ้านหน้าที่คือหาหมาป่าและโหวตผู้เล่นที่สงสัยออกในตอนกลางวันหมาป่าจะเลือกกำจัดผู้เล่นในตอนกลางคืนโดยไม่ให้ตัวเองถูกจับได้บอดี้การ์ดทำหน้าที่ปกป้องผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืนโดยจะไม่สามารถปกป้องคนเดิมซ้ำในคืนติดกันได้ Seer หรือเทพยากรจะคอยสอดส่องผู้เล่นในตอนกลางคืนเพื่อเช็คว่าคนไหนเป็นหมาป่า Spellcaster เลือกใบ้ผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้พูดในเช้าถัดไป
อ่ะทุกคนเช็ค role เสร็จแล้วนะคะทุกคนลืมตาขึ้นมาคุยกันก่อนค่ะ
ที่เป็นชาวบ้านเฮ้ย
ตอนเขาบอกว่าหมาป่าลืมตาพี่เจมส์กระดุกกระดิก
ดูในฟุตน้องไปดูในฟุตน้องไปดูในฟุตนิ่งจัดอะนิ่งจัดเลยน้องเป็นดูกอเทปดู
พี่วลิศมีเวทมนต์ไหม
กูใบกูโดนใบ
ยัง
ตำแหน่งพี่วลิศมีเป็นยังไงคะ
เป็น
คนยังไง
พี่เป็นคนขายยาที่นี่
ไม่พี่เป็นพระไม่ใช่เหรอ
ติดตาม
เมื่อเช้านี้พี่เดินบิณฑบาตไปพี่เจอหมาไหม
ไม่เจอเพราะตื่นไม่ทัน
ผมว่านี่มีโลพาเลยเหรอวะ
หมาเขาจะออกมาตอนกลางคืน
ครับป้า
ใช่แล้ว
ก็ตายเย็บอยู่
แล้วแบมมาเป็นอะไรทำไมถามคนอื่นมั่ว
หนูก็เป็นคนที่มีพลังวิเศษ
ไม่จริง
พลังอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้แต่เป็นคนที่มีพลัง
มีพลัง
ไอ้นัทเป็นอะไร
ผมเป็นคนเก็บขยะอยู่บ้าน
เฮ้ย
ผมก็ตามเก็บตรงนั้น
อาจจะว่าอยู่หมู่บ้าน
หมาป่าขนฟูแล้วดูดิดูดิหมาป่าขนฟูแล้วเอา
เป็นคนดี
ช่วงกลางคืนนะคะหมดเวลาทุกคนหลับตาค่ะหมาป่าสองตัวลืมตามองหน้ากัน โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดอยากปกป้องใครคะ
ปกป้องพี่โจหน่อยนะ
บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Seer อยากส่องใครคะ
ส่องไอ้นัทดิส่องไอ้นัทส่องไอ้นัทส่องไอ้นัทดิหรือแค่เป็นเสี่ยววะ
มันเสียเองไง
Seer หลับตาค่ะ
ส่องตัวเอง
Spellcaster ลืมตาค่ะ
ไม่กูแค่ไม่ด้วยนะถ้าเป็นผมส่อง
Spellcaster หลับตาค่ะ
เสียสองตัวเอง
โอเคทุกคนลืมตาได้ค่ะ
เช้าวันสดใส
เมื่อคืนไม่มีคนตาย
ไอ้หมาป่าเหี้ย
เอ้าตัวเอง
และเดี๋ยวบอกคนโดนใบก่อนนะ คนโดนใบคือฟ้าค่ะ
ว้าวลาก่อน
ฟ้าไม่ต้องใบก็ไม่พูดอยู่แล้ว
แล้วเมื่อคืนใครโดนฆ่า
ไม่มีไง
เพราะว่าบริการปกป้องตัวเองได้เลยเมื่อคืน
พี่โจเป็นบริการ
บริการ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่บริการพี่บอกแล้ว
หน้ามึงเสียนะไอ้ฟ้า หน้ามึงเสียนะบริการปกป้องได้เนี่ย
ฟาร์มเสียการ
เสียนะ
ผมดูพี่โจอยู่ เพราะพี่โจเขาอันนี้ตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วไง
แต่เขาบอกว่าไม่มีคนตายนะเขาเอ้า
เอา
เอ้านะ
ไม่หนูอ้าวที่พี่เจมพูด
เอ้าเมื่อคืนฆ่าพี่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
หนูอ้าว ที่เจมพูดเมื่อกี้
เมื่อคืนทำอะไรเรา
หนูกำลังสอดส่องอยู่
เอาเดินกลางคืนนี่เป็นหมาเปล่า
ไม่ได้ดู
สอดส่องนี่เป็นเซียเหรอ
บอกไม่ได้แต่ว่ามีตำแหน่งเหมือนกัน
เนี่ยไอ้หมาป่าหาเซีย
จริง
หมาป่าหาเซีย
ไม่ได้หาเซียจ้า
แล้วเมื่อคืนกูเช็คด้วย
เ
เมื่อคืนกูเช็คด้วย
เอาพี่เป็นเซียพี่เป็นเซีย
กูไม่บอกแค่เช็คเฉยๆนี่
พี่เป็นเซีย วันนี้ปกป้องกูด้วย
เราเป็นเซียสองคนไม่ได้นะ
ไอ้สี
โอเค
ก็รู้กันอยู่
แต่ไอ้ฟาร์มน่ะไอ้ฟาร์มเป็นหมาป่า
หมาป่า
เมื่อวานถ่ายแป้งเลยชี้ปุ๊บอย่างนี้เลยไอ้ฟาร์มอย่างนี้เลย
เออ
ใช่
หน้ามึงเหลืออีกแล้ว
ผมเป็นชาวบ้านเฉยๆ
หน้ามึงเหลืออีกแล้วตัวอีกคนนึงดิ
ผมเป็นชาวบ้าน
ไอ้เจเป็นคนดีไอ้เจเป็นคนดีเลยแต่ไอ้นัท
หนูว่าพี่เจเป็นบริการด
ไอ้เจเป็นคนดีแต่ไอ้นัทอ่ะ
หนูว่า
ผมเป็นคนดีเพราะปกติมึงทะเลาะกัน
หนูว่าพี่เจเป็นบริการ
ไม่ผมอันนี้มันไปแล้วไง
ผมเป็นชาวบ้านคนธรรมดา จริง
ผมว่าโหวตพี่ก่อน
ผมก็บอกไปแล้วไงว่ามันคนดีแล้ว
ผมเป็นชาวบ้านธรรมดา
เพราะถ้าคนดีเขาจะไม่เฉลยโลคนอื่น
เอ้าหนูไม่รู้แต่หนูคิดว่าพี่เจเป็นบริการเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนที่เปิดคลิปมาปุ๊บพี่เจบอกว่านั่น
ทำไม
หมดเวลาค่ะหมดเวลาอันนี้เดี๋ยวให้เลือกโหวตนะคะว่าจะฆ่าใคร1 2 3ชี้ ใครชี้บริษัทบ้าง
ใครชี้กูกูจะจำไว้ใครไม่ต้อง เลยเมื่อกี้แบมเลยสองโอเค
แบมฟ้าชี้
เปลี่ยน
บริษัทมี3ฟาร์มมี
3
ฟาร์ม
4
ไม่อันนี้พี่โจชี้ใครก็ไม่รู้
4ฟาร์มมี4โอเคฟาร์มขึ้นแท่น
ไอ้ปาตาย
เดี๋ยวเราจะมาโหวตก่อนว่าจะฆ่าหรือไม่ฆ่าอ่ะทุกคนชูนิ้ว
เขาแก้ตัว
ก่อนไหม
ให้แก้ตัว
ใครที่ชี้กูคนนั้นคือหมาป่า
อ่ะฟาร์มแก้ตัว
ผมเป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านกู
จริง
มึงชาวบ้านจริงไหม
ชาวบ้านจริง
มึงชาวบ้านจริงไหม
จริง
กูชาวบ้านมึงหมาป่า
ผมชาวบ้านไอ้นัทไม่ใช่ไอ้นัท
ไอ้นัทคือชาวบ้าน
ไอ้นัทหมาป่าขนฟู
โอเคไอ้นัทหมาป่าก็ได้ แต่
ผมไม่ใช่
โอเคทุกคน
กูชาวบ้าน
เผาหรือไม่เผาชูนิ้วชูนิ้วมาชูนิ้วมาข้างหน้าชูนิ้วมาข้างหน้าโอเคทุกคนผลเป็นมติคือเผาความตายโอเค
เย่
โอเคทุกคนความตายทุกคนหลับตาเข้าสู่คืนที่สอง
เกมไปกันต่อ
ไปกันต่อ
โอเคค่ะหมาป่าลืมตาค่ะมองหน้าการจะฆ่าใคร
ให้มองก็ออกสิ
โอเคหมาป่าหลับตานะคะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะบอดี้การ์ดอยากปกป้องใคร
ปกป้องตัวเองสิ
ปกป้องซ้ำกับคืนแรกไม่ได้ค่ะโอเคค่ะบอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Seer ลืมตาค่ะ Seer อยากส่องใครคะ
ส่องตัวเองรอบ
โอเคค่ะ Seer หลับตา spellcaster ลืมตาค่ะ spellcaster อยากใบ้ใครโอเคค่ะ spellcaster หลับตาค่ะทุกคนลืมตาขึ้นมาได้ค่ะ
เช้าอันสดใส
มีคนตายมีคนตาย
เช้าเนี่ยสดใสแน่กลับไปกินซอยจุเลย
พี่โจตายค่ะ
ผมรู้แล้วใครหมาป่า
เวเลย
คนจูคนโนจูคือแบมโอเคทุกคนเริ่มพูดคุยกัน
ทุกอย่างมันจบแล้วครับทุกคน
จบแล้วครับไหน
ผมจะบอกว่าผมเป็น Seer ครับ
ลุย
ผมเป็น Seer แล้วผมก็เช็คแล้วเมื่อคืนจริงๆแล้วแบมก็คือเป็นหมาครับ
ใช่ครับและนี่คือ1 2หมาป่า
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ใช่ครับ
มันจบแล้วครับ
เขาพยายามจะไซโคผมตั้งแต่แรก
จบแล้วครับนาย
ผมก็เลย
เอางี้พี่โจลองพูดในสิ่งที่แบมอธิบายด้วยท่าทางหน่อยสิว่าไหนน้องเขาพูดว่าอะไรไหนลองดู
ให้ฟังแบบให้ฟังไปตาย
ลองดู
อะไรพูดมา
โอเค
เนี่ยหนูว่าเป็นหมาป่า
จริงๆแบม
ไม่ใช่หนูเนี่ยพี่เจมมาเป็นคนไม่ดี
ฆ่าผมแต่ตาแรกๆแล้วเพราะว่าผมจับได้ Seer สองครั้งไงเมื่อก่อน
พี่เจม
ฆ่าผม
อย่าไปฟังพี่เจมส์อย่าไปฟังพี่เจมส์นะ
เป็นบริการ
พี่เจมมาพูดไปเรื่อย
ไม่ให้แบมเชื่อว่าผม
พี่เจมมาพูดไปเรื่อยไม่ใช่พี่เจมส์
เฉลยแล้วว่าผมจับ
เราเป็นไรเราอะเราเป็นไรไม่พูดเลยเราอะเรา
ไม่โดนใบแล้วนะ
เราอะแล้วไอ้นัทมึงชาวบ้านจริงไหมเนี่ย
ไอ้พูดได้พูดได้พูดได้
ชาวบ้านจริงใช่ไหม
พูดได้พูดได้
ไอ้เขี้ยมันสองคนปะวะไอ้เขี้ยตายหมดแล้วนี่หว่า
พูดได้พูดได้พูดได้
ไม่เชื่อผมได้
จบแล้วครับนาย
พูดเนี่ย
น้องมีสองเวโง่หรือไม่โง่
น้องพี่วิลิตต้องเชื่อน้องฮะอะไรนะอ๋อพี่วลิตเป็น
เห็นไหมหมาป่าพยายามดิ้นนะ
รู้ได้ไง
โดนขึงอะพยายาม
รู้ได้ไงพี่เป็น
นี่
น้องบอกน้องไม่ใช่น้องใช้สมองอยู่พี่ใช้สมองหน่อย
เมื่อคืนไม่ใช้โลของตัวเองไหมเมื่อคืนใช้โลตัวเองอ่ะมีพลังพิเศษอ่ะได้ใช้โลไหม
ใช้
พลังพิเศษใช้โลนี่คือการฆ่าคนมั้ยเนี่ย
และไอ้สองคนนั้นก็คือหมาป่าวะเนี่ย
น่าไม่ใช่ตายแล้ว
ไม่งั้นมันตาย
โอเค หมดเวลา
โอเคโอเค
หมดเวลา
ไอ้สัตว์เอ้ย
เชื่อผมมันง่ายๆเชื่อผม
ชี้ใน1 2 3ชี้
หน้าหลานะหน้าหลา
โอเคแบมโดนชี้นะคะแบมผลโหวตเยอะที่สุดเดี๋ยวให้แบมแก้ตัว
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้คุณแก้ตัวแบบใบ้ท่าทาง
ไม่เดี๋ยวผมพูดให้
โอเคเดี๋ยว
ทำท่า
แบมชอบพี่ฟาร์มแบมชอบพี่ฟาร์ม
ทุกคนมาโหวตว่าจะเผาฆ่าแบมไหมถ้าเผาชูนิ้วโป้งขึ้นถ้าไม่เผาชูนิ้วโป้งลงโอเคผลรวมคือฆ่าแบมตายนะคะ
จิตใจกันโหดร้ายเลยบ้านเนี้ย
ชาวบ้านชนะค่ะ
ไม่ควรฆ่าพี่เจมคนแรก
อนาคตต่อไป
พี่เจมแม่งตัวบั๊กเกิน
ชาวบ้านหน้าที่คือหาหมาป่าและโหวตผู้เล่นที่สงสัยออกในตอนกลางวันหมาป่าจะเลือกกำจัดผู้เล่นในตอนกลางคืนโดยไม่ให้ตัวเองถูกจับได้บอดี้การ์ดทำหน้าที่ปกป้องผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืนโดยจะไม่สามารถปกป้องคนเดิมซ้ำในคืนติดกันได้เซียหรือเทพยากรจะคอยสอดส่องผู้เล่นในตอนกลางคืนเพื่อเช็คว่าคนไหนเป็นหมาป่าคิวปิดจะผูกผู้เล่นสองคนไว้ด้วยกันหากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งถูกกำจัดออกไปจากเกมอีกคนที่ถูกผูกไว้ก็จะถูกกำจัดตามไปด้วยเช่นกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเดินไปแตะหลังนะคะ
เอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นัทกับไอ้ฟาร์ม
ไอ้คนยื่นมือมาไหม
ไอ้นัทกับไอ้ฟาร์มดีกว่า
โอ้ยอย่าแตะซิมันเย็น
อุ้ยตกใจ
คนที่โดนแตะเมื่อสักครู่นี้ลืมตามามองหน้ากันค่ะ
โอ้ยเขินเลยคีมีเดี๋ยวโต้ยจุด
พี่นัทเพนชัวร์พี่นัทได้แน่เนี้ย
เฮ้ย
ทุกคนลืมตาขึ้นมาคุยกันในเช้าวันนี้ค่ะ
เช้าวันสดใสคืนแรกของหมู่บ้านนิกกี้แฮปปี้บอย
คุณเป็นอะไรในนี้
เออใช่
เป็น
คุณทำอะไรในหมู่บ้านนี้
ผมเป็นบังขายถั่วครับ
มีด้วยคุณทำอะไรในหมู่บ้านนี้
ผมเป็นคนเก็บขี้ม้า
ที่นี่มีม้าด้วย
มีเป็นเม็ด
คุณเป็นอะไรครับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านคุณเป็นอะไรครับในหมู่บ้านนี้
คนที่ชอบพูดค่ะ
อ่ะโหวต
ใช่โอเคเจอแล้วครับ
หมาป่าไงชอบเห่า
คุณอะไรครับคุณเป็นอะไรครับในหมู่บ้านนี้
มาเปิดเต็นท์อยู่กลางหมู่บ้านเลย
คุณเป็นอะไรครับ
คนขายผักครับ
แล้วคุณเป็นอะไรครับ
ผมขายเนื้อครับ
เฮ้ยขายเนื้อคนหรือเปล่า
ฮะ
ขายเนื้อคนหรือขายเนื้อหมา
ฆ่าใครได้ผมว่าไอ้นี่แหละ
อุ้ย
เฮ้ยสวี
เอาพี่โจ
ใช่เปล่าเราอ่ะ
ผมเป็นคนดี
ฆ่าพี่นัทไม่ได้นะเพราะว่า
อย่าอย่าพูดคำนั้นพี่กำลังใส่ไลฟ์อยู่ใจเย็นนี่โอ้โห
พี่โจเป็นหมาป่าพี่โจไปใส่ร้ายเขาทำไม
พี่โจแกล้งเกินไปแล้ว
เอาเราก็สับขาหลอกไงให้หมาตายใจให้หมาเชื่อว่าพี่อ่ะเป็นหมาป่าอีกตัว
เราเล่นอันนี้กันไหม
เสียได้ไงวะหมามันก็ลืมตามาเจอกันอยู่แล้วอะ
เราเล่นแบบนี้แบบ spy for ไหมแล้วเราก็ถามแต่ว่าห้ามถามกลับแล้วให้คนอื่นถามเอาไหมได้เออกูถามมึงก่อนเมื่อคืนมึงทำอะไร
เมื่อคืนผม ลุกมาเก็บขยะหน้าบ้าน
โอเค
นี่ยังไงล่ะ
ปั๊บ
ฮะ
เมื่อคืนทำอะไรบ้างถ้าไม่ได้เก็บขยะ
เมื่อคืนกูนั่งจูบกับคนคนนึงอยู่
โอเคมาอยู่ต่อหมดเวลาทุกคนหลับตา ทุกคนหลับตาเข้าสู่คืนแรกนะคะของหมู่บ้านนี้หมาป่าลืมตามองหน้ากัน จะฆ่าใคร
ขอร้องละฉันอยากเล่น
ว้าว
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดอยากปกป้องใคร
ฉัน
บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Seer ลืมตาค่ะ Seer อยากส่องใคร
ฉัน
พี่โจอยู่ดี
Seer หลับตาค่ะ โอเค ทุกคนลืมตาขึ้นมาค่ะ
ว้าวสดใสจังเลย
แต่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 คนที่ตายก็คือ น้องฟ้าค่ะ
เย่
ทุกคนจับเวลา2 นาทีเริ่มได้
มีอะไรไม่พี่เต้เขาพูดดูมีอะไรอยากจะบอกก่อนที่ตายไหม
ไม่ได้
ไม่ได้น้องไม่ได้
ไม่ใช่โหวต
เออผีไม่ใช่อะไร
มึงหรือเปล่า กูไอ้ฟาร์มหน้าเหลือเลย มึงหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมพี่อะ
ใครที่จะสามารถฆ่าฟ้าได้
พี่เท่านั้น
พี่โจหิวใช่ไหมเมื่อคืน
พี่แค่ย่องออกไปดูแง้ม
แล้วเห็นอะไรไหม
เห็นทุกอย่าง
แต่ว่า
ทำอะไรไม่ได้
โอเค
เมื่อคืนพี่ทำอะไรครับ
ฮะ
เมื่อคืนพี่ทำอะไรบ้าง
กูเล่นบอลฮันเตอร์
มันเวรติดเกมไหมเอาเวรติดเกม
เล่นบอลฮันอยู่
อันนี้ขายของปะเนี่ยขายของปะเนี่ย
พี่พูฟใครได้ไหมว่าใครเป็นคนดีพี่พูฟได้ไหม
มาถึงใคร
พี่อะพูฟใครได้ไหม
กูพูดไม่ได้ เพราะว่ากูไม่ใช่คนดี
อ้าวอ้าวอ้าวหมดเลยพี่หมดเลย
หมดเลย
หมดเลย
ไม่ได้เขาห้ามโหวตกันตอนนี้ใจเย็นสิเราก็รีบ
แต่เราพูดไม่ได้ไง ทุกคนคือคนไม่ดีตอนเนี้ยเพราะว่าทุกคนต้องโกหกกันและทุกคนต้องแบบไอ้นี่กันไง
พี่ภูมิได้พี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่าพี่ภูมิได้พี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่าพี่รู้ว่าใครไม่เป็นหมาป่า
ใคร
ฟ้า
เออพี่ผมก็รู้
ใครไม่รู้
เฮ้ย
รู้เลยนะเนี่ย
แต่หมาแม่นนะเขาไม่โดนกรรมเทพนะ
ใช่ใช่ใช่
มันแตกนะ
ใช่ใช่
กรรมเทพโคตรเก่งอ่ะเพราะว่าเอาหมา2ตัวแม่งผูกกันไว้
เฮ้ย
เอาแสดงว่า
เป็นไปได้อะปั้งเดียวนี่ตายเลยนะ
ใช่เพราะพี่โดนแตะ ใช่เพราะพี่โดนแตะ
พี่โจเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
โจไม่ตอบมาจริงอ่ะ
เป็นแค่คนมองเหตุการณ์
กูรู้ละว่าใครคือตัวบั๊กไม่ใช่ไอ้เจมส์ละ
พี่แค่ส่งของพี่ส่งของแล้วพี่เห็นเหตุการณ์
ส่งของอะไร
ส่งอะไร
โอเคค่ะหมดเวลาค่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวให้ชี้ใน3 2 1ชี้ค่ะชี้จะโหวตฆ่าใคร
ไม่รู้อ่ะไม่มันไม่โหวตได้ใช่ไหม
เห็นไหมไอ้เจมส์มันโหวตกู
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมทุกคนเชื่อผมเดี๋ยวนี้เลยเชื่อผมเชื่อผมพี่
โหวตค่ะโหวต
โหวตเลยโหวตเลยเชื่อผมอ่ะจะเจอหมาป่าแล้วเจอหมาป่าสองตัวแล้ว
กูไม่ใช่หมาป่า
เฮ้ยพี่โจ
อันนี้นัดชี้ใครเนี่ย
กูก็ไม่ใช่หมาป่า
เชื่อผมเชื่อผมพี่วลิศ
พี่โจใคร
โอเควลิศสอง
นี่
พี่โจพี่โจ
ที่ใครอ่ะ
ไอ้นัท
นัท
พี่โจฆ่าตัวเองไม่ได้
ที่ผมบอกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนชั่ว
ใช่ผมเป็นคนชั่ว
พี่โจสองอ่ะทุกคนถ้าผลโหวตเท่ากันให้นอนอีกคืนนึงนะ
โอเคไปนอน
โอเคทุกคนผลโหวตเท่ากัน
พี่โจชี้ตัวเองไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
พี่โจชี้เลยชี้เลยพี่โจชี้นู่น
อุตส่าห์จะช่วยเอาหมาป่าออก
พี่โจชี้นู่น
พี่โจชี้
เจ้าหมาป่าไปทางนู้น
มีผมไอ้นัทพี่โจต้องเลือก
ไม่ได้หมาป่ามันเป็นคู่รักกันเนี่ยมันตายคู่
ไม่ได้ ไม่ถ้ามันกบ
น่ากลัวมากอ่ะ
อ่ะพี่โจตัดสินนัทหรือวริศ
เขาจะพูดเยอะ
นัทหรือวริศแน่นอนอยู่แล้ว
ที่ผมบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนชั่ว
ใช่ผมเป็นคนชั่ว
เจ้าผมเจ้าผมเจ้าผมทุกคนเจ้าผมอยู่นี่เลย
ไม่ใช่หมาป่า
อ่ะพี่โจตัดสินนัทหรือวริศ
นัทหรือวริศแน่นอน
โอเคโอเคทุกคนหลับตาโอเคแค่นั้นแหละทุกคนหลับตา
เขาก็บอกอยู่เขาเป็นคนชั่ว
โอเคทุกคนหลับตานะคะหมาป่าสองตัวลืมตาขึ้นมามองหน้ากันฆ่าใครคะหมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะบอดี้การ์ดอยากปกป้องใครคะบอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Seer ลืมตาค่ะ Seer อยากส่องใครคะ
เดี๋ยวสโตนเหรอส่องจังเลย ไว้อะไรเหรอเว้ยนอนนอนไปไหมไม่ไงนี่แม่ไม่ไงตายแล้วถึงมีเสียง
ทุกคนลืมตาได้ค่ะเช้าอันสดใส
ว้าวไม่มีคนตาย
ไม่มีคนตายค่ะสำหรับวันนี้
มันพูดเกือบจะชัดเจน
บาโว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 
จับเวลาเริ่มค่ะ
โจพี่ไปคุยกับผมนอกบ้านดิ
พี่บริ
มันไส้ว่ะ
พี่ปะพี่คือบริการ
พี่ปกป้องใคร
และพี่ปกป้องตัวเอง
พี่เป็นอะไรมั่งเนี่ยตาเนี้ยเนี่ย
พี่รู้ว่าหมาป่าจะฆ่า
มึงขึ้นมาแต่บนหัวเขาอะ จับเวลาแล้วค่ะคุยกันได้ค่ะ
นั้นมีอะไรจะพูด
ผมเป็น seer
ไม่จริงหรอก
ไม่จริง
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 หนูว่าพี่เจมส์
ไอเจมเป็น seer
แบมเป็นหมาครับ
แต่ต้องหาหมาป่าก่อน
พี่โจเป็นคนดีอะแล้วอย่างนี้ก็ได้
พี่โจเป็นคนดี
พี่โจเป็นคนดี
แล้วมึงกับเป็นอะไรไม่พูดเลยแล้ว
แล้วพี่เป็นอะไรด้วย
กูเป็นหมาป่า
ใช่ถูก
โอเค
ก็ฆ่ากูเลย
แล้วพี่นัทเป็นอะไร
เป็น seer แรกพี่เช็คพี่วริศ
แล้วคนนี้อ่านมาคนที่สองตัวที่สองไม่ใช่ใคร
คืนที่สองเหรอ
มึงเช็คใครอีกอะมึงเช็คใคร
ฟาร์ม
ไอ้ฟาร์มเป็นคนดี
ไหม
เป็นหมาป่า
ไม่ใช่ละไอ้นัทไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
ไอ้นัทไม่ใช่
ไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
ไอ้เจ๊มึงหัวกับมันด้วยกูรู้
มึงโดนหมาป่าเป่าหูละไม่ใช่ละโดนหมาป่าเป่าหูละ
มึงมาเช็คสองรอบไม่ได้
พี่แป้นมีตำแหน่ง
สองรอบอะไร
มึงจะมาเช็คกูเป็นหมาป่ากับไอ้ฟาร์มไม่ได้หมาป่าอยู่กับโน่นฝั่งนู้นกูมั่นใจ
ใช่พี่โจขอร้องอ่ะพี่โบทคนนี้ก่อน คนนี้เป็นหมาป่าจริง ๆ แน่นอน
พี่โจ
เขาล่าง
พี่โจไอ้นัทมันเช็คมั่วสองครั้งมันจะโดนหมาป่ามึงหลอนไอ้เหี้ยอันนี้คือเป็นคนดีนะมึงอันนี้คือคนดีนะมึง
พี่มันแบบนี้ไง
ไม่มึงอย่างนี้คิดว่าคน
ของกูเป็นไง
แบบนี้เลย
หมาป่าไอ้สัตว์
ไม่ใช่
พี่ครับพี่ครับซื้อคอนโดให้ผมอยู่ผมไม่อยากอยู่หมู่บ้านนี้
หมาป่าพี่โจเชื่อผมดิ
พี่โจ
เฮ้ยพี่นัทเป็นจริงปะเนี่ย
จริง
พี่โจเป็นอะไรอ่ะไม่เชื่อ
เป็นบอดี้การ์ดกูปกป้องตัวเองเมื่อคืนนี้
วันเนี้ยลองโหวตพี่วริศก่อน
แล้วพี่เจมส์อ่ะ
พี่เป็นบอดี้การ์ด
เอ้าโจเป็นบอดี้การ์ด
อะไรเนี่ย
ก็บักนะ
เอ้าพี่โจไม่ใช่
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาก่อนเลยอันดับแรกมึงเลย
อ่ะทุกคนโหวตค่ะชี้ชี้หนึ่งสองสาม
ผมคุยกันสองคนแล้ว
ชี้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 
เชื่อผมพี่โจเชื่อผม
เอ้าโจเป็นบอดี้การ์ด
ไอ้เจ๊มึงหัวกับมันด้วยกูรู้
มึงโดนหมาป่าเป่าหูละ
โอเคนัทถูกโหวตมากที่สุดให้นัทแก้ตัวค่ะ
จริง
มึงแก้ตัวมาไอ้สัตว์
ผมเป็น seer จริงๆ
มึงเชียมึงจะมาบอกกูกับไอ้ฟาร์มอย่างนี้ไม่ได้
ก็พี่เป็นหมาป่าไง
มึงเป็นหมาป่า
ถ้าผมตายถ้าพรุ่งนี้พี่วิริศตายก็โหวต
กูโดนหมาป่าจูงอยู่บอกว่าตอนนี้
โอเค
ถ้าคืนอ่ะถ้าคืนนี้พี่วิริศไม่ตายก็นั่นแหละ
ได้
เขาจะไปตายก็เป็นหมา
ทุกคนโหวตฆ่าหรือไม่ฆ่านะคะใครอยาก
เชื่อผมอยู่ให้รอด
ใครไม่อยากฆ่า
บริการมันปกป้องมันถูกสองรอบแล้วเชื่อผม
พี่โจเชื่อผม
เชื่อผม
เอาไงโอเคทุกคนนัดไม่ถูกเผานะคะแล้วได้เล่นต่อในคืนถัดไปทุกคนหลับตาหมาป่าลืมตามองหน้ากันค่ะจะฆ่าใครหมาป่าจะฆ่าใครคะ หมาป่ามึงไปขึ้นไปคุยกันตรงนู้นก่อนปะ หมาป่าฆ่าใครคะ
เฮ้ยไม่ว่าหมาป่าอยู่ใกล้กันดิ
เอออย่าอยู่ใกล้ดีหมาป่าเลย
หมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ
ไอ้นัทมึงตายแน่ไอ้สัตว์
บอดี้การ์ดอย่าปกป้องใครคะ
ไอ้นัทมึงตายแน่
บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Seer ลืมตาค่ะ Seer อยากส่องใครคะ Seer หลับตาค่ะโอเคทุกคนลืมตาขึ้นมาในเช้านี้
ไอ้นัทตายไอ้สัตว์
เช้านี้
มีคนตาย
กูฆ่ามึงเองอ่ะกูเป็นหมาป่ากูฆ่า
คนอีสานได้ตายจากเราอีกแล้วค่ะ พี่โจได้ตายจากเราไปแล้วค่ะ
เป็นกูดิ
จับเวลา2 นาที
เป็นกูต้องดิเจมส์
ทำไมสองคนนี้กระซิบกันอยู่สองคน
เห็นไหมความเท่าเทียมไหมไอ้
พี่ฟางพี่ผมขอโทษนะพี่ไม่ใช่หมาป่า ผมเป็น Seer เอง
แต่ประเด็นคือสองคนนี้กระซิบกันอยู่สองคน
กูรู้ตอนเนี้ยกูรู้ว่าพี่อะหมาป่าผมรู้ แต่ตอนเนี้ยผมกำลังสับสนว่าผมต้องชนะยังไง
ไอ้นัทหมาป่า
เนี่ยโหวตสองคนเนี้ยชนะเลย
ก็
ไม่ถ้าโหวตสองคนนี้นะโหวตนี่ก่อนได้ไหม
ได้
เพราะว่า
น่าจะผูก
มันผูกกู
โอเค หรือว่าเราช่วยกันจัง
ที่กูช่วยกูคือกูสงสัยอยู่
คือประเด็นโอเคกูอ่ะไอ้นัทเป็น คืออาจจะให้กูเป็นคนนึงไอ้นัทก็เป็นคนนึงไม่รู้นะเอามึงเช็คมึงก็ว่ามึงเช็คใครเมื่อคืนมึงเช็คใคร
เนี่ย
ไอ้แฟนมันเป็นคนดีมึงก็เป็นคนดีเฮียนัทเป็นคนไม่ดี
เช็คเนี่ยคนเนี้ยสองคนเนี้ย คนนี้เช็คคืนแรกเลย
หนูว่าพี่เจมส์เป็น
เช็คคนนี้คืนแรก
โคตรบักอ่ะ
คืนแรกฆ่าใคร
หนูไม่ได้ฆ่า
หรอ
หนูนอน
เหรอคืนที่สองอ่ะ
แต่เอาหนูก็นอนอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยอย่าโกรธดิน้องอารมณ์เย็นลงใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้อง
เอา
ตำรวจได้จับกุมมาไว้หมด
เอาออกก่อนไหม
ตำรวจได้ล้อม
เอาตัวผู้หรือตัวเมียออกก่อน
เอาตัวเมียดีกว่า
หนูไม่ได้เป็น พี่ฟาร์ม
ไอ้แบมออกอ่ะกูชี้แบมเลยหมดเลย โหวต
เฮ้ยไอ้เจมส์ดีใจอะไอ้เจมส์ดีใจอะเมื่อกี้
ดีใจทำไม
ไอ้เจมส์มันดีใจอะบอก
ไม่มี Seer แล้วไงไม่มีใครประกาศเป็น Seer แล้วไม่มีใคร
ไม่มีใครแล้ว
คือสองคนเนี้ยทำไมต้องสลับตำแหน่งกันแล้วทำไมสองคนนี้ต้องคุยกันอยู่สองคน
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
อยากรู้ว่าทำไมสองคนนี้ต้อง
ไอ้เจมส์คนดีแน่นอนแต่นั้นคนไม่ดี
เอาก็ดูเอาก็ดูเอาผมไม่ดี
โอเคค่ะหมดเวลาทุกคนชี้ค่ะ1 2 3ชี้
ชี้แบมครับ
มันผูกได้กี่คน
แบม3
ว่าตอนที่แล้ว
เจม2
โหวตตามพี่วลิศ
แบม4
ไม่ได้โหวตตามพี่วลิศ
แบม
โอเคค่ะแบมขึ้นโดนขึ้นเถียงค่ะทุกคนอยากฆ่าแบมหรือไม่อยากฆ่าแบมเอ้ยให้แบมอธิแก้ตัวก่อนดีกว่า
โยตายแล้ว
มันตายแล้วมันต้องไปแก้ตัว
ขอโทษนะพี่อย่าคอมเมนต์ด่าผม
ให้น้องแก้ตัวก่อน
พี่อย่าคอมเมนต์ด่าผมนะ
ไม่มีอะไรต้องแก้ตัวแล้วหมาป่าก็คือหมาป่า
ไม่ได้เป็นหมาป่าพี่วลิศหนูไม่ได้ลืมตาอยู่กับพี่วลิศหน่อย
คนมันจะตายมันก็ต้องดิ้นทุกคน
แต่ก็เด้งสองคน
โอเคทุกคนมาโหวตชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะคะหนึ่งสองสาม
พี่เจมเป็นเชื่อปะ
จะโหวตเผาหรือไม่เผา
เผา
โอเคแบมตาย โอเคแบมตายทุกคนหลับตาค่ะเกมยังดำเนินต่อค่ะ
เขาบอกแล้วเขาเผากันเอง
พี่อย่าคอมเมนต์ด่า
เองเลยไอ้นัทนุ่น
โอเคทุกคนหลับตาค่ะเกมดำเนินต่อ
ไม่มึงเป็นอะไรมึงเป็นคนเดียวมึงเป็นอะไรมึงเป็นคนเดียวมึงเป็นอะไร
เดี๋ยวก็รู้
ไม่มึงต้องบอกแล้วตอนนี้มึงต้องบอกแล้ว
โอเคทุกคนหลับตาค่ะ
ไอ้เหี้ยนัทอะเป็น seer แต่ไอ้เหี้ยเจมอะเป็นตัวหลอกจากไอ้นัทเว้ย
หลับตานะ
แล้วมัน
โอเคหลับตานะคะหมาป่าลืมตามองหน้ากันจะฆ่าใครคะ
อ่ะตบผมทีนึงนี่ถ้าพี่เป็นหมาป่าเนี่ย เอาพี่ฆ่าผมพี่ตบเลย
โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดอยากปกป้องใครคะ
เดี๋ยวเอาดี
ปกป้องพี่โจ
ตายแล้วไอ้เวร
ๆใครตายก็ได้เรา
บอดี้การ์ดโอเคค่ะบอดี้การ์ดหลับตาค่ะ seer ลืมตาค่ะ seer อยากส่องใครคะ
มันก็ชัดเจนว่า ยังต้องเช็คอีกเหรอ
เยี่ยมออกจนแรกเลย
ยังต้องเช็คอีกเหรอ
ส่องจนลูกแก้วแตก seer หลับตาทุกคนลืมตาขึ้นมาค่ะเช้านี้
หมาป่าชนะดิ
นัดตายค่ะ
หมาป่าชนะดิเพราะว่าถ้ากูตายไอ้ฟาร์มก็ตาย เพราะว่าถ้ากูตายไอ้ฟาร์มก็ตาย
ไม่แต่ว่ามันโหวตยัง
อ๋อเออมันยังไม่หมด
ไอ้เนี่ยแต่เป็น seer คนไม่ดีอ่ะเหลืออยู่คนเดียวในหมู่บ้านคนสุดท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหลืออยู่คนเดียว
ลืมไง
โอเค ทุกคนก็ถือว่าอันเป็นรู้กันว่าชาวบ้านชนะในตานี้ค่ะ
เป็นไอคิวปิดอ่ะ เป็นคิวปิด
เหี้ยทำไมไม่ผูกกูกับไอ้แม่งวะ